ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าโรคภูมิแพ้นะครับคนสมัยนี้เป็นกันเยอะ
เป็นกันเยอะ
นะครับ สาเหตุอย่างหนึ่งก็คือว่าเราใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับอยู่ใน ภายในอาคารเนี่ยนะฮะกว่า 90% นะครับ
เยอะ ใช่ใช่
นะฮะเราจะออกไปข้างนอกเนี่ยประมาณแค่ 10% เท่านั้นเองนะฮะ
ถูกค่ะ
90%ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานเรานะครับที่บ้านเรา
ที่บ้าน
นะฮะทุกที่เนี่ยล้วนแล้วแต่ มีเป็นที่สะสมของเชื้อโรคทั้งสิ้น
จริงจริงอันนี้จริงเลยค่ะร้านอาหารมีก็ร้านอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
นะครับแล้วก็ไม่ ครับ ไม่ใช่เฉพาะเชื้อโรคนะครับสารพิษก็เช่นกันนะครับ
โอ้โหในกรุงเทพมหานครเราเลยค่ะพี่หญิงเยอะมากไม่ต้องคิดจะออกไปนะออกไปปุ๊บเจอปั๊บทันทีจริง
ใช่ นะ ครับข้างนอก ก็มีมลภาวะเป็นพิษสูงอยู่แล้วนะฮะ
ๆสูงอ่ะสูงมาก
ข้างในจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเราตายผ่อนส่งเลยนะเพราะว่าแก๊สพิษต่างๆที่มันมาจากเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยรุนแรงมากๆนะครับอย่างเช่นเราเปลี่ยนพรมใหม่ก็จะมีแก๊สที่ลอยออกจากพรมเราจะได้กลิ่นพรมใหม่ๆ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้อันตรายมากๆนะครับเวลาเราทาสีห้องใหม่ๆอันนี้สูดไม่ได้เลย
อ่าอ่า โอ้โหเราเกลียดมากเลย
ใช่เวลาเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเนี่ยนะครับจะมีกลิ่นอะไรบางอย่าง
ยิ่ง จะมีกลิ่น
ออกมาอันนี้คือสารพิษที่ค่อยๆขับออกมาจากวัสดุที่มาทำเป็นตัวเฟอร์นิเจอร์เองนะฮะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเราเองเนี่ยมันก็จะมีพวกทินเนอร์มีพวกกาวยางอะไรต่างๆทาแล้วมันรอเวลาที่มันจะแห้งเวลามันแห้งเนี่ยก็คือมันก็จะปล่อยไอระเหยออกมา
อ๋อ ใช่ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้นะครับเราสูดมันทุกวัน
เนาะ
นะฮะเราสูดทุกวันแต่ว่ามนุษย์เราโชคดีที่เรามีระบบภูมิแพ้เขาเรียกว่าระบบ immune system
ค่ะ
นะครับระบบเขาเรียกว่าระบบ ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
ของเราเองนะครับ
ใช่ใช่
ประเด็นก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยเวลารับสารพิษหรือว่าเชื้อโรคเหล่านี้มาเนี่ยร่างกายเราจะขับถ่ายออกไปโดยอัตโนมัตินะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเหงื่อปัสสาวะอุจจาระอะไรต่างๆใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นสารพิษหรือว่าเชื้อโรคทุกอย่างร่างกายปรับตัวปุ๊บก็จะถ่ายออกไป
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเรารับในจำนวนที่มากๆอยู่ตลอดเวลานะครับร่างกายเราขับไปไม่ทัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับ ประเด็นก็คือว่าทำไมเราถึงได้ป่วยบ่อยกว่าคนสมัยก่อนนะครับ
ถูกค่ะ
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะร่างกายเราไม่สามารถที่จะผลักเอาเชื้อโรคออกไปได้ทันเวลาแล้วเชื้อโรคมันอยู่ข้างในมันก็แบ่งตัว
อ่าฮะ
ในปริมาณที่สามารถเป็นอันตรายต่ออวัยวะหรือระบบการทำงานของเราได้
อืม
นะครับ
พูดแบบนี้ก็คือแสดงว่าข้อดีเนี่ย โอ้โหตรงๆเลยต่อร่างกายของเราใช่ไหมพี่หญิง
ใช่ครับ
มีอะไรยังไงบ้างคะที่แบบข้อดีที่แบบเราได้รับเต็ม
ครับก็เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยรับสารพิษหรือว่าเชื้อโรคมาค่อนข้างเยอะนะฮะในชีวิตประจำวันของเรา
ใช่ Apple ว่า ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพนะปกติตอนเนี้ยต่างจังหวัดเนาะพี่หญิงตามจังหวัดต่างๆที่เรียกได้ว่าอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะมาก
โอ้เยอะมากๆใช่มีข่าวบ่อยๆ
เอาง่ายๆยกตัวอย่างระยองเลยดีกว่า
ครับ
มาบตาพุดนี่โอ้โหเป็นอะไรที่เขาบอกว่าระยองเป็นจังหวัดที่อันตรายมากๆ
ครับ
ในเรื่องสารพิษอันดับหนึ่งแล้วก็เขาบอกว่าถ้าอยู่ระยองเนี่ย อากาศต่างๆเนี่ยเป็นพิษนะคนที่ได้รับไปยิ่งเยอะอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอายุสั้นมากที่สุดเลยนะ
ใช่ใช่ ทีนี้ฮะคุณแอปเปิลอยากจะสังเกตนะครับปกติแล้วเนี่ยเราอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถเลือกที่จะทานอาหารที่อร่อยอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายได้ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
เราสามารถเลือกที่จะดื่มน้ำที่สะอาด
ใช
นะฮะเราทุกวันนี้เราอยากจะดื่มน้ำที่ไหนเราแค่เดินไปปากซอยหรืออะไรป่ะซื้อน้ำมาขวดแล้วก็ดื่มได้
่ ใช่ค่ะ
แต่อากาศนี่เป็นอะไรที่เราเลือกไม่ได้ นะครับคุณแอปเปิลอยู่ที่นี่คุณแอปเปิลก็ต้องสูดอากาศที่นี่
อืม ใช
เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ย่งไม่ได้นะครับถ้าอากาศที่นี่เป็นพิษแน่นอนสิ่งที่เราได้รับมันก็คือเป็นพิษที่เข้ามาสะสมในร่างกายของเรา
เต็มเต็มเลย
ใช่ครับอันนี้ก็คือความสำคัญ
ใช่ใช่
ของระบบฟอกอากาศการที่คุณมีเครื่องฟอกอากาศดีๆก็เหมือนกับการที่คุณ เหมือนคุณไปพักผ่อนนะครับแล้วคุณออกไปต่างจังหวัดนะครับแค่วันสองวันคุณจะรู้สึกว่าร่างกายคุณดีขึ้นคุณจะ firm ขึ้นคุณจะป่วยได้ยากขึ้นกลับมาคุณจะมีพลังงานอะไรมากมายที่จะทำงานได้ต่อ
จริงนะ ค่ะ
นะครับแต่แทนที่คุณจะต้องเดินทางไปไกลต่างจังหวัดไปสู่อากาศที่บริสุทธิ์
ค่ะ
นะครับคุณสามารถที่จะเลือก โดยการผลิตอากาศที่บริสุทธิ์นะใช้เองในบ้านได้แล้วนะครับ
อ
โดยการใช้ตัวนวัตกรรมจากองค์การ
ืม
NASA ตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วถ้าแบบเลยท่านที่สั่งอาจจะสั่งจองหรือว่าสั่งซื้อในวันนี้แล้วกันราคานี่คือปกติ
ครับก็ตอนนี้ราคาเครื่องเราอยู่ที่ 28,000 บาท
ค่ะถ้าซื้อในรายการเราเหรอคะ
ก็อันนี้คือราคาที่ลดเรียบร้อยแล้วครับผม
มีไหมคะ ราคานี้แล้วใช่ไหมถือว่า Apple ว่าคุ้มนะแล้วก็ไม่แพงด้วยซึ่งกับแบรนด์อื่นเนี่ยแพงกว่านี้เยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ที่เรารู้ๆกันอยู่
คุณแอปเปิลรู้ไหมครับว่าตัวนี้ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ
ค่ะ
พื้นที่ในการใช้งานเนี่ยมากแค่ไหน
อ๋อ Apple อยากกำลังจะถามเหมือนกันว่าการกระจายส่งไปของเขาเนี่ย
ครับ
ได้กว้างแค่ไหนถ้า Apple ทายนะคะ Apple ว่า ทั้งชั้นเนี้ยน่าจะได้
ตัวนี้เนี่ยสามารถ
เนี่ยค่ะเอากระจกข้างนอกด้วยนะ
ตัวนี้เนี่ยครับสามารถที่จะ ส่งอนุภาคในการฟอกอากาศนะครับไปได้ในรัศมีนะครับถึง 1,500 ตารางฟุต
1,500 ตารางฟุต
ครับถ้าเทียบเป็นตารางเมตรนี่ก็ประมาณ135 ตารางเมตร
โอ้โห
นะครับ
จิ๋วแต่แจ๋วมากนะคะ
ครับตัวนี้และสามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกห้องนะครับก็จะเห็นว่าเครื่องฟอกอากาศทั่วๆไปเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเครื่องใหญ่เถอะทะ
อ่าใช่
นะครับเวลาเราขยับปุ๊บยกมาเนี่ยบางทีฝุ่นที่ติดที่ตัวฟิลเตอร์มันก็ตกแผลออกมาที่ตัวพื้นละ
เครื่องจะใหญ่ค่ะ ใช่ใช่
นะครับแล้วเคลื่อนย้ายค่อนข้างลำบาก
ค่ะ
นะฮะแต่ตัวนี้เองเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายมากๆนะครับ
ชอบอะ Apple ชอบมากเลยเล็กๆกระทัดรัด
ใช่และที่สำคัญคือมันจิ๋วแต่แจ๋ว
เนาะจิ๋วแต่แจ๋วมากแล้วก็ราคาพิเศษด้วย
นะครับใช่นะครับ ใช่และอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับมันไม่ใช่แค่สามารถที่จะฟอกอากาศ
ค่ะ
บนอากาศได้นะครับมันก็ยังสามารถทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสได้อีกด้วยซึ่งไม่มีเครื่องฟอกอากาศใดทำได้ นะครับต้องเรียน
มีแค่ของเราอันเดียวเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่งั้นองค์การนาซามีขนาดโหใหญ่แบบชื่อเสียงทั่วโลกนะนาซาเนี่ย
อืม
คงไม่ให้แบบว่า ให้เราทำผลิตออกไปให้เขาแน่นอน
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเทคโนโลยีตัวนี้เป็นของ นักวิจัยของ NASA ทำงานร่วมกับบริษัท
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดได้เต็มปากครับว่าเทคโนโลยีตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของโครงการ NASA
อ๋อ
นะครับเพราะว่าต้นกำเนิดเนี่ย ก็คืออย่างที่เรียนได้ทราบคือความจุดประสงค์ของโครงการ NASA คือต้องการเลี้ยงต้นไม้ในอวกาศ
เลี้ยงต้นไม้
ก็เลยพยายามจะหาที่ตัวนี้คือเทคโนโลยี RCI ตัวนี้เข้ามาใช้ในการฟอกอากาศแล้วก็เอาไปใช้กับนักบินอวกาศด้วย
คิดง่ายๆว่าเขาเลี้ยงต้นไม้ในอวกาศได้แล้วต้นไม้เติบโตได้ในอวกาศด้วยเครื่องฟอกอากาศของเราเครื่องนี้นะ
นะครับ ครับ
แล้วเอามาไว้ในบ้านเราเนี่ย อากาศจะดีแค่ไหนคะต้นไม้เติบโต มากๆแล้วมาอยู่ในบ้านเราโอ้โห
ครับ
เป็นอะไรที่
ครับสิ่งที่ผมอยากจะ จริงๆเป็นส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ผมได้ใช้ตัวนี้นะฮะคือเปิดในห้องนอนทุกวันนะฮะ
อ๋อ
เวลาที่ลูกๆเนี่ยนะครับนอนแล้วมีอาการฟึดฟัดฟึดฟัดเป็นหวัด
ค่ะ
นะครับสิ่งที่ตามมาคือคุณพ่อคุณแม่มันก็ติดไปด้วย
อ่า
นะฮะแต่ว่าของผมนี่ไม่มีปัญหานะครับคือลูกมีอาการดีขึ้นด้วยเราก็ปลอดเชื้อไม่มีปัญหาอะไรที่สำคัญที่สุดคือผมเนี่ย พิสูจน์กับตัวเองเลยคือมันหลับลึกขึ้นหลับสนิทมากขึ้น
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ถึงสมัยก่อนเนี่ยมักจะตื่นบ่อย
ตื่นบ่อย
ตื่นค่อนข้างบ่อยแล้วตื่นมาเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะหลับในช่วงเวลาที่สั้นๆเพียงแค่ 4-5 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
เราตื่นมาแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นมากๆเลยทีเดียว
หรอ
รู้สึกมีพลังที่จะทำงานอยากจะ คือแบบไม่งัวเงียพูดง่ายๆคือตื่นมาปุ๊บแต่มัน fresh มันสดชื่นมากๆ
มัน fresh อะไรอย่างนี้เลย bright อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ มัน bright เลยนี่คือ
เอาละเดี๋ยวเราจะต้องลองบ้างละ
ครับ
พี่หญิงคะเดี๋ยวหนูจะ
<laughs>
ลองไปใช้ก่อนสักกี่เดือนดีคะอะไรอย่างนี้พูดเล่น
จริงๆวันเดียวก็รู้แล้วครับนะจริงๆฮะ
จริงเหรอคะวันเดียวก็รู้เลยเหรอ
ใช่ครับมีลูกค้าเราอยู่รายหนึ่งนะครับเป็นโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับซื้อตัวนี้ไปเพราะว่าต้องการที่จะลดฝุ่นละอองในห้องคลีนรูม
อ๋อ
นะครับแต่บังเอิญว่าเขาไปใช้ในอีกห้องหนึ่งซึ่งมีการเพิ่งทาสีเสร็จใหม่ๆนะครับปรากฏว่าแค่วันเดียวเท่านั้นนะฮะกลิ่นหายหมดเลยกลิ่นสีที่เพิ่งทาใหม่ๆหายหมดเลย
ค่ะ จริงเหรอ
ครับคราวนี้ผมเองเนี่ยก็ย้อนกลับไปถึงสมัยก่อนซึ่งทำงาน นะฮะทำงานในสิ่งที่ผมเจอคือว่าบางครั้งเนี่ยที่ทำงานเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขห้องนะครับมีการทาสีใหม่
ค่ะ อ่า ใช่ใช่
ซึ่งพนักงานจะต้องอดทนที่จะต้องทำงานตึ๊กๆอยู่ในนั้นแล้วก็สูดอากาศที่ลักษณะแบบนี้อยู่ตลอดเวลาซึ่งบางทีแล้ว
แต่เราก็เลี่ยงไม่ได้อะเนาะ
เลี่ยงไม่ได้แล้วก็โอ้โหมันเป็นอะไรที่
มันเป็นเรื่องโหดร้ายนะคะ
แบบว่าไฟบังคับที่เราเหมือนกับเราชีวิตเราถูกลดทอนไปเรื่อยๆนะครับไอ้พวกนี้สถานที่พวกนี้สำคัญมากโดยเฉพาะยิ่งนะครับถ้าเกิดสุภาพสตรีบางท่านนะครับที่ชอบ
อ๋อใช่
ทำผมเสริมสวย
อ่าฮะ
ร้านเสริมสวยนี่แหละครับก็ต้องเรียนว่า
ตัวดีเลยนะ
สารก่อมะเร็งเยอะมากนะครับ
สปงสเปรย์
ใช่
แบบว่าเยอะมากเราเป็นผู้หญิงนี่เรากล้าบอกเลยร้านเสริมสวยเป็นอะไรแบบเข้าไปแล้วโอ้
ใช่ครับ ครับ
มึน
ครับเพราะตัวนี้เนี่ยความสามารถของตัวนี้นะครับนอกจาก กำจัดเชื้อโรคนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวฝุ่นละอองได้แล้วนะครับมันยังสามารถที่จะกำจัดสารพิษได้อีกด้วย
ค่ะ อ๋อกำจัดสารพิษอะไรอะคะพี่
นะครับ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสารพิษที่อยู่ในอากาศส่วนใหญ่เป็นเขาเรียกเป็นอะตอมที่ขาดอิเล็กตรอน นะครับการที่มันส่ง
อ๋อ
ion ออกไปเนี่ยมันทำให้สภาพเสียสารพิษมีสภาพเป็นกลาง
อ๋อ
นะฮะแต่ไม่หมดสภาพออกไปนะครับนี่คือคุณสมบัติ
แบบนี้เอง พี่หญิงคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรามาคุยกันต่อเพราะว่าช่วงนี้นะคะ Apple มีสิ่งที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมกันก่อนค่ะ
ครับ